แม่ trailer ก็ยังกากเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับทุกคนสำหรับคำถามที่ว่าผมหายไปไหนนะครับคุณไม่ต้องถามนะ อันนี้ผมตอบให้ ก็คือ1คือผมเนี่ยเป็นโควิดรอบ2นะครับผมแล้วก็ติดสอบติดนู่นนี่ครับมันยุ่งยากนะครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือผมไปเป็นเซนเซมาครับเอาล่ะหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับพวกรากหรือว่าเนตรมารไปนะครับผมก็มีคนขอให้ผมทำเกี่ยวกับ Origin หรือว่าคิเกนนั่นเองนะครับถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยเราก็จะได้ว่าต้นกำเนิดนั่นเองเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่าคิเกนเนี่ยมันคืออะไร เอาง่ายๆนะครับคิเกนเนี่ยมันก็คือสิ่งที่หลุดออกมาจากวังวนแห่งรากนั่นเองครับก็คือรากเนี่ยมันจะหมุนวนอยู่ใช่ไหมครับเป็นสายธารแห่งรากเนาะ และตอนที่มันหมุนวนเนี่ยนะครับผม มันก็จะมีสิ่งที่หลุดลอยหรือว่ากระเด็นออกมานะครับผมด้วยแรงเหวี่ยงศูนย์กลางของรากแล้วสิ่งที่หลุดลอยออกมานะครับผมในภายหลังเนี่ยมันก็จะก่อกำเนิดกลายเป็นสสารครับหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นมนุษย์อย่างที่พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตากันนั่นเองและต้นกำเนิดนะครับหรือว่า origin ของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับผมพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าเป็นอัตลักษณ์นั่นแหละครับมันคือสิ่งที่จะบ่งบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรมีลักษณะทางความคิดมีกิริยาการเข้าสังคมมีอีโก้แบบไหนนะครับผมซึ่งมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับเป็นสิ่งที่จะคล้ายๆกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์นะครับผมแต่ว่าก็เป็นคนละอย่างกันเนาะมนุษย์ทุกคนนะครับจะมี origin ในตัวเองนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปแล้ว และตอนที่ origin ของตัวเองนะครับตื่นขึ้นมานะครับผมคุณเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นคนละคนไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมก็คือไอ้เจ้าหนุ่มผมทองนะครับผมในคาราโนเคียวไคนะครับที่ตอนแรกมันก็เป็นคนดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าพักหลังแม่งกลายเป็นเบียวเฉยเลยนะครับและถ้ามนุษย์คนไหนนะครับ origin ในตัวเนี่ยตื่นแล้วนะครับผมเขาเนี่ยก็จะไม่สามารถฝืนพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่ต้นกำเนิดของตัวเองได้ครับเสมือนเป็นคำสั่งขั้นเด็ดขาดเลยส่วนสาเหตุการตื่นของ origin นะครับผมมันก็มีได้หลากหลายสาเหตุนะครับอย่างเช่นนะครับผมตระกูลเรียวกิเลยเนี่ยที่สามารถปลุก origin ของทารกที่เกิดใหม่ได้นะครับหรือว่าอารยะโซเรนนะครับผมที่สามารถปลุก origin ของคนอื่นขึ้นมาได้นะครับผมผ่านการทดลองของเขาเนี่ยหลายๆ ครั้งด้วยกันเพราะเขาเชื่อว่าความตายแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าต้นกำเนิดเนี่ยมันคล้ายกันนะครับผมก็แง่แล้วนะครับทุกอย่างถือกำเนิดขึ้นมาจากรากนะครับผมก็เลยกลายมาเป็นต้นกำเนิดนะครับแล้วพอทุกสิ่งแตกดับไปเนี่ยก็จะวนกลับไปสู่รากที่เดิมนะครับผมเป็นวัฏจักรแห่งชีวิตสืบไปและทีนี้คำถามต่อไปนะครับผมก็คือไอ้เจ้าต้นกำเนิดเนี่ยมันมีผลทางด้านไหนอีกนะครับผมก็ต้องบอกตรงๆเลยว่ามันมีผลอย่างมากครับในโลกแห่งเวทมนต์หรือว่าในวงการของผู้ใช้ศาสตร์เวททั้งหลายนะครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า Origin นะครับจะใช้เป็นตัวบ่งบอกรายละเอียดแบบเฉพาะเจาะจงของจอมเวทคนนั้นๆไปโดยเฉพาะนะครับผมแตกต่างกับระบบการจัดหมวดหมู่แบบธาตุนะครับผมก็คือดินน้ำลมไฟนะครับผมก็คือแบ่งตามความถนัดเลยว่าจอมเวทคนนี้ถนัดใช้ธาตุอะไรนะครับผมซึ่งมันจะไม่เฉพาะเจาะจงเท่าการแบ่งตามต้นกำเนิดนะครับจอมเวทบางคนนะครับผมที่มีการแสดงต้นกำเนิดหรือว่า origin ของตัวเองเนี่ยออกมามากเกินไปนะครับบางครั้งก็จะถูกถอดออกจากการแบ่งหมวดหมู่ตามธาตุแบบปกตินะครับผมแล้วก็ Origin นั่นเนี่ยก็จะกลายเป็นการจัดหมวดหมู่ของจอมเวทคนนั้นไปโดยปริยายครับ ก็คือกลายเป็นคนพิเศษนั่นแหละครับผมไม่สามารถที่จะจัดประเภทแบบธรรมดาได้นะครับ แต่ว่านะครับสิ่งที่แลกมาเนี่ยมันคือความเก่งกาจครับ จอมเวทส่วนใหญ่ที่อยู่ในประเภทที่ Origin ของตัวเองได้ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับผมส่วนมากเนี่ยก็จะเก่งกว่าจอมเวททั่วไปแบบมากๆเลยนะครับ ก็คือเป็น master แบบสุดทางของสายตัวเองเลยนะครับผม และมีหนำซ้ำครับบางครั้งเนี่ยในขณะที่ Origin ของตัวเองตื่นแล้วนะครับผมเขาหรือว่าเธอคนนั้นเนี่ยไม่ต้องมีความถนัดธาตุทั้ง 5 เลยครับหรือว่าไม่ต้องมีวงจรเวทมนต์ไม่ต้องมีคุณภาพวงจรเวทมนต์ที่สูง หรือว่าเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถร่ายเวทขั้นสูงออกมาได้นะครับสำหรับตัวอย่างนะครับผมพวกเราก็เห็นกันจนเบื่อแล้วนะครับก็คือเอมิยาชิโร่นั่นเองนะครับผมที่ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะใช้เวทอะไรไม่เป็นเลยนะครับผมแต่ว่าเวท projection ของเขาเนี่ยก็คือแบบสุดสุดมากๆนะครับ เกินสามัญสำนึกไปเยอะ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสั้นๆ ไม่เกิน 5 นาทีที่ผมเนี่ยได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเกม Mahou Tsukai no Yoru เนี่ยนะครับผมหรือว่า Witch on the Holy Night นะครับก็ใกล้จะวางจำหน่ายแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันขายแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็จะทำการซื้อนะครับผมแล้วก็เอามานั่งเล่นไลฟ์ในช่องนะครับผมให้ผู้คนเนี่ยได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูผมเล่นกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเกมมันวางขายวันนี้นี่หว่า